ก็ไม่หาท่านหรอก มองรูปท่านก็ถึงท่านแล้ว
<laughs> ไม่ต้องเดินทางไป
ไม่ต้องไปเดินเสียเวลา ไม่ต้องนั่งรถไปหรอกเสียค่าน้ำมันอีกนู่นนี่เอารูปท่านมานั่งมอง
ครับ
แล้วก็ระบายความทุกข์ความโศกอะไรให้ท่านฟังนะ
คุยกับท่านในรูปเลยนะครับ
ถูก
ครับ
จะได้เกิดความเคยชิน
หนูมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ถูก
อืม
จะได้เกิดความเคยชินอันดับแรกเลยนะ
ครับ
เวลามีปัญหาในครอบครัวในอะไรก็ตาม นั่งอยู่ที่ท่าน ที่ห้องตัวอย่าให้ใครเห็น
ครับ
แล้วก็คุยกับท่าน สวดไปด้วยคุยกับท่านหลวงปู่อย่างงู้นอย่างเงี้ยบ่อยๆไอ้ตัวนี้เป็นตัวช่วย
อ่า ตัวช่วยเลยครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้วันนี้อารมณ์ไม่ดีกูจะไปวัดสแกกูจะไปถ้ำมึงนะกูจะไปไหนไม่ต้องไป เอารูปท่านมาวางแล้วก็คุยเลย
ครับ อืม
คุยบ่อยๆในอนาคตนะ มันจะรู้สึกว่าแก้ไขยังไง อยากคุยแล้ว
ครับ
แก้ไขเรื่องราวชีวิตเรายังไง เนี่ยจุดเริ่มต้นนะ เนี่ย ทีนี้มีปัญหาชีวิตจะดีหรือไม่ดีมันก็ต้องไปนั่งคุยกับหลวงปู่อีก
อ่า
จะมีความรู้สึกจะแก้ไขได้ยังไง
ครับ
ถ้าแก้ไขได้เนี่ยมันจะเริ่มเกิดความเคยชินแล้ว
ครับ
มีปัญหาเขาก็ไปนั่งคุย ลูกศิษย์หลวงพ่อก็อย่างนั้นสมัยก่อนนะ
อืม
เวลามีปัญหาในครอบครัวในอะไรนะเขาจะเข้าไป ส่วนใหญ่จะมีห้องพระ
ครับ
จะมีรูปหลวงปู่ใหญ่ๆเขาก็จะไป มองภาพท่านแล้วไป ถามท่าน
ครับ
ถามบ่อยๆ ทีนี้ถามบ่อยๆเนี่ย ความศรัทธามันเพิ่มขึ้นบ่อยๆขึ้นจิตเรากับท่านนะ มันเริ่มเป็นสายใยมากขึ้น
ครับ
เข้าใจไหมมากขึ้นมากขึ้นนะหลายหลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ยอยู่กับท่านเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ควบคุมธุรกิจควบคุม ลูกศิษย์ควบคุม คนที่รู้จักกันควบคุมผัวลูกเลิกได้หมดเลย
อืม
เดี๋ยวมีปัญหา ลูกหายไปไหนเนี่ยมันก็จะไปนั่ง ที่แรกนั่งมองภาพจะถามท่านลูกหนูไปไหนมันก็จะมีความรู้สึกมันไปโน่นไปนี่มาเดี๋ยวมันมาโน่นนี่นะอะไรประมาณเนี้ย อนาคต ไกลๆเลยนะ หลายปีเป็น10-20 ปีเนี่ย เวลามีปัญหาปั๊บคุยถึงท่านปั๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแก้ไขได้เลย
ครับ
เกิดจากความเคยชินที่เรา โทรจิตกับท่าน บ่อยๆ
ครับ
ในเรื่องราวชีวิตของเราเนี่ย นี่คือ นี่คือศาสตร์หลวงพ่อที่ท่านบอกไว้
ครับ
เดี๋ยวเราเองมีทุกข์มีสุขอะไรกัน เองห้ามหนีจากข้าไป เพราะเองอ่ะบางเรื่องเองคิดไม่ออกหรอกปัญหาชีวิตเองอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเองนึกถึงข้าบ่อยๆเนี่ย พอเองนึกเนี่ยปัญหาชีวิตของเองอ่ะมันเด็กๆเลยทั้งหมด
อื ม
เดี๋ยวข้าจะรีเลย์ให้เอง
ครับ
เพราะสายใยเองกับข้าเนี่ยมีเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เองนึก
มากขึ้นมากขึ้น
ถูก
เพราะใหม่ๆก็อาจจะต้องใช้การคุยกับภาพนะแต่พอเราทำไปเรื่อยๆแค่บางทีแค่มานั่งสวดหรือกำพระหรือแค่นึกถึงแป๊บเดียวมันคำตอบมันได้เลยฮะ
ไม่ต้องไปถามใครเลย
ครับ
ไม่ต้องไปถามเซียนที่ไหนก็เถอะ ไม่ต้องไปถามผู้รู้ที่ไหนก็ไม่ต้องไปถามท่านบอก
อืม
ถามข้าเนี่ยก็รู้ทุกอย่าง
มันจะได้วิธีแก้ไขปัญหาที่เราบางทีคาดไม่ถึงนะ
ถูก
อ่า
แก้ปัญหาชีวิตเรายังน้อยไปนะถ้าอนาคตท่านบอก
ครับ
ยังสามารถจะแก้ไขชีวิตของมนุษย์สัตว์วิญญาณได้เลย
เหมือนใครมาปรึกษาเราสามารถให้ความคิดเห็นเขาได้
ถูกต้อง เพราะสายใหญ่จากท่าน
อืม ครับ
ท่านกับเราเนี่ยมันเป็นสายใหญ่เพิ่มขึ้นอย่าไปหนีจากท่านก็แล้วกัน
อ่า
ในการดำรงชีวิต
ครับ
ทุกเรื่อง
อืม
หลวงตาก็อยู่อย่างนี้กับท่านนะตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว
ครับ
จนทุกวันนี้ยังไม่เรียนอะไรเลย
ครับ
เพราะตัวเองอยู่กับข้าอยู่กับไตรสรณคมเองอยากได้อะไรทั้งหมด
ครับ